ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมได้มาทำการทดลองขับครับ New Suzuki XL7 นะที่มีการปรับเพิ่มออปชันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าราคาจำหน่ายเนี่ยก็ขยับเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่ามีสิ่งใดที่เพิ่มมาบ้าง แล้ววันนี้เราจะได้ทดลองขับครับ ขึ้นดอยช้างดูนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าขุมพลัง 1.5 เบนซินเนี่ย105 แรงม้าเนี่ยนั่งกัน 4 ท่านมีสัมภาระด้วยขึ้นดอยช้างเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะ แล้วสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยกับราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะคุ้มค่าหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้ครับ สำหรับ New Suzuki XL7 นะครับโฉม 2022 เนี่ยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจริงๆอ่ะมีแค่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็จะมีแท่นชาร์จ wireless ไร้สายนะครับกับกล้องบันทึกภาพที่อยู่ด้านหน้ารถตรงนี้มันจะแสดงข้อมูลไปที่หน้าจอ Infotainment ด้วย ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Suzuki XL7 แบบเดิมเอาไว้นะครับ ไฟหน้าก็ยังเป็น LED มี Daytime Running Light มาให้ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมอยู่ตรงกลางนะครับ ไฟท้ายก็เป็น LED Light Grid นะครับ แล้วก็มีราว rack หลังคามาให้นะ ส่วนภายในห้องโดยสารของ Suzuki XL7 นะครับ ตรงนี้คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วนะครับ หลายท่านก็คงดูมาหลายครั้งแล้วนะครับ การตกแต่งภายในก็จะมาในโทนสีดำแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ แล้วก็แผงคอนโซลหน้า นี่จะมีลวดลายที่เป็นคาร์บอน Kevlar แบบนี้เอาไว้เลย สวยงามมากๆ พวงมาลัยจะเป็นท้ายตัด D shape นี่ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ มีmultifunction นะครับ หน้าจอจะเป็นจอ LCD ขนาด 4.2 นิ้วนะ ก็เป็นแบบการปรับแบบ G-Force ด้วยสามารถดูได้นะครับว่าค่ารายละเอียดต่างๆ ในการขับของเราเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนได้นี่เรากด เปิบเปิบนี่มันก็จะเปลี่ยน นี่เปลี่ยนได้ เห็นไหมนะครับ แล้วก็หน้าจอ Infotainment เนี่ยขนาด 10 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เบาะเป็นเบาะผ้าแบบสปอร์ตอันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลย แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาจริงๆนะครับ คือตัวนี้เลย นี่แท่นชาร์จ wireless ไร้สายอ่ะวางสมาร์ทโฟนลงไปหน่อย ตึง นี่ชาร์จแล้ว เป็นแบบว่าชาร์จเร็วด้วยนะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีไฟแสดงสถานะอยู่ว่าชาร์จหรือเปล่า ว่าชาร์จติดหรือเปล่านะ ถ้าไฟขึ้นสีเขียวเนี่ยคือชาร์จแล้วนะครับ ถ้าไม่ชาร์จไม่เข้าจะเป็นสีแดงกระพริบ มันก็มีบอกนะครับอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน New Suzuki XL7 นะครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดเลยก็คือนี่ กล้องบันทึกภาพด้านหน้ารถนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นการติดตั้งมาให้จาก OEM นะจากโรงงานก็คือการเดินสายเก็บสายต่างๆเนี่ยมันจะเนียนนะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของการรับประกันคุณภาพของกล้องเนี่ยก็ชัดเจนดีนะครับ ซึ่งคุณสามารถดูภาพ แบบ real time เลยนะนี่คุณกดตรงนี้นะ กดที่หน้าจอ Infotainment นี่ ปึ้งนี่มันก็จะเป็นภาพที่แสดงแล้วว่าเนี่ยกล้องบันทึกภาพหน้ารถมันทำงานอยู่เนี่ยสตาร์ทรถปุ๊บกล้องมันเริ่มทำงานทันทีเลยนี่เป็นอย่างนี้เลย ภาพก็ชัดนะนี่ดูคุณภาพของกล้อง ถือว่าชัดเลยใช้ได้แล้วก็คุณสามารถเลือกดูย้อนหลังได้ เลือกเปิดเสียงปิดเสียงภายในรถเนี่ยคุณจะพูดจะอะไรเนี่ยคุณก็เลือกปิดได้ เนี่ยมันก็มีตั้งค่าค้นหากดหยุดอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถทำได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นี่ กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก็ข้อควรระวังสักนิดหนึ่งนะ บางทีคุณผู้ชายเนี่ย ไปท่องไปเที่ยวมานู่นนี่นั่น ก็แนะนำว่าอย่าลืมลบภาพหรือว่า format card นะครับ ก่อน จะดับเครื่องหรือว่าลงจากรถนะไม่งั้นคุณผู้หญิงขึ้นมาเปิดดูเนี่ยรู้หมดเลยว่าเราหนีไปที่ไหนมาบ้างนะครับ อันนี้ก็แนะนำเล่นๆนะ แต่อันนี้มันเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ การใช้รถการใช้ถนนในยุคปัจจุบันนี้การมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถเนี่ยมันก็ได้เปรียบนะ สำหรับภายในห้องโดยสารของ Suzuki XL7 นะครับเขาก็มาพร้อมกับห้องโดยสารที่ OR กว้างขวางนี่ใหญ่โตมากตามสไตล์รถแบบ Dynamic Crossover แบบ 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ด้านบนเพดานเนี่ยเขาก็จะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้นะครับ ทั้งแถว 2 แถว 3 เนี่ยใช้แอร์จากตัวนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีนี่ปุ่มหมุนเปิดปิดนี่เราสามารถเปิดปิดได้นะแอร์หลังแยกออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็เบาะ แถวที่2เนี่ยสามารถเลื่อนหน้านะกระเถิบเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับ แล้วก็ปรับเอนนอนได้แบบแยกกันนะครับ 60-40 แล้วก็สามารถพับแบบราบเรียบแบบ 60-40 แยกกันนะครับ แล้วก็เบาะแถวที่3นี่ก็จะเป็นทรงแบบนี้ปรับพับแยกได้ 50-50 นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอยู่ด้านหลังให้ด้วยนะก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นความอเนกประสงค์ นะนั่ง7ที่นั่งจริงๆเนี่ยก็สามารถเดินทางไกลได้นะครับ เด็กๆนั่งอยู่ในแถวที่ 3 ผู้ใหญ่นั่งแถวที่ 2 ก็ไปด้วยกันมีความสุขร่วมกันทั้งครอบครัวนะ ไปท่องไปเที่ยวก็ไปด้วยกัน ทั้งบ้านได้เลย ตอนนี้เราก็ออกเดินทางไปกับ Suzuki XL7 นะครับ จริงๆในเรื่องของ feeling การขับขี่สมรรถนะเนี่ยตรงนี้คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้ว จริงๆก็ดูกันมาหลายคลิปหลายคราแล้วนะครับ มันก็เปิดตัวทำตลาดมานานแล้วเราขับไปหลายรอบแล้ว แต่นี้ถือว่าเป็น อีกหนึ่งโอกาสแล้วกันที่ได้มาขับ เพราะว่าเราขับขึ้นดอยตอนนี้เราก็นั่งกันโอ้โห4ที่นั่งเต็มๆเลยนะ มีพี่โคกีพีมีพี่เคนเกียร์อัพมีพี่โอ๊ตสนุก มีสัมภาระด้วยแล้วขึ้นดอยช้างเชียงรายนะครับ ปกติรถเปล่าๆเนี่ยมันก็ มีความชันอยู่แล้วนะมันก็ขึ้นค่อนข้างที่จะยากลำบากอยู่แล้วนะอันนี้มาเต็มพื้นที่เลยนะครับแต่พอได้มาขับขึ้นดอยช้างจริงก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีปัญหามีเรื่องที่ต้องน่ากังวลอะไรนะครับเนี่ยเราก็ไปแบบ ไม่ได้ทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้าด้วยนะครับมันมีช่วงเทคขึ้นแรงต่างเนี่ยเราก็สามารถ ขยับขับขึ้นมาได้สบายๆเลยนี่ใช้เกียร์ D อย่างเดียวด้วยไม่ได้ใช้เกียร์ 2 หรือใช้เกียร์ L เลยนะครับก็ เหยียบคันเร่งเดินขึ้นมาสบายๆเลยขุมพลังของเขาเนี่ยเป็นเบนซิน 1.5 105 แรงม้า 138 นิวตันเมตร ซึ่งมันก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะเนี่ยจังหวะขึ้นนะครับเนี่ยค่อยๆไต่ขึ้นไปสบายๆไม่ต้องไปเค้นรอบอะไรมันมากมาย มันก็ขึ้นได้นะครับแล้วก็ช่วงล่างการเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อกี้ขามานะครับผมนั่งหลังมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าโดนโยนจนเวียนหัวหรืออะไรนะครับผมก็นั่งมาสบายๆคุยเล่นกันมาตลอดทางก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าเป็น รถที่ครอบครัวพาครอบครัวมาเที่ยวนั่งกันเต็ม5ที่นั่ง6ที่นั่งหรือว่าไปนั่งแถวที่3กันด้วยผมก็เชื่อว่า มันก็ไม่เวียนหัวนะแล้วรถมันก็สามารถเนี่ยพาขึ้นไปได้นะคุณจะไปเที่ยวไปแคมปิ้งไปขึ้นเขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าจุดขายหลักๆของ Suzuki XL7 ในปี 2022 ที่เพิ่มมาให้จริงๆเนี่ยก็คือในเรื่องของแท่นชาร์จ wireless ไร้สายตรงนี้ก็เอาโทรศัพท์ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายเนี่ยมาเสียบก็ ชาร์จได้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือกล้องบันทึกภาพหน้ารถตรงนี้นะเนี่ยเราก็สามารถกดไปที่กล้องเลยนะครับนี่มันก็จะขึ้นการบันทึกภาพให้เราดูสดๆเลยว่าตอนนี้นี่ถ่ายอยู่นะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สามารถดูย้อนหลังได้ มีเสียงเข้าไปให้ด้วยก็ถือว่าครบแหละนะครับติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับแล้วการเก็บสายเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าคุณผู้ชายก็ระมัดระวังนิดนึงนะไปท่องไปเที่ยวนะกล้องมันบันทึกอยู่อันนี้ถ้าลงรถก็อย่าลืม format card หรือว่าลบ memory ออกนะครับอันนี้แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเป็นผมไปใช้ผมก็คงต้องลบทุกครั้งเหมือนกันนะครับปลอดภัยไว้ก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ feel การขับแล้วก็รายละเอียดของ Suzuki XL7 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ สำหรับราคาจำหน่ายนะครับของ New Suzuki XL7 อย่างที่บอกไปมีการปรับเพิ่มขึ้นมานะโดยรุ่นเริ่มต้นนี่ที่เป็นสี monotone แบบนี้สีแบบล้วนๆเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 814,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวแบบ monotone นะครับก็จะเพิ่มไปอีก 5,000 จะอยู่ที่ 819,000 บาทส่วนเป็นสี two-tone นะครับ ถ้าไม่ใช่สีขาวนะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ 824,000 บาทแต่ถ้าเป็นสีขาวหลังคาดำแบบ two-tone จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 29,000 บาท ก็ถือว่าราคาที่ขยับปรับเพิ่มเนี่ยมันก็ใกล้เคียงที่จะไปเท่ากับคู่แข่งที่อยู่ในตลาดแล้วนะ แต่ว่ายังไงซะ Suzuki XL7 มันก็มีราคาจำหน่ายที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดในกลุ่ม Dynamic Crossover ที่เป็นแบบ 7 ที่นั่งแบบนี้นะ XL7 เขาก็ยังซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าแม้จะปรับเพิ่มเข้ามาแล้ว ส่วนสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอย่างที่บอกไปก็ย้ำกันอีกทีก็มีแค่แท่นชาร์จ wireless ไร้สายนะครับกับกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้เท่านั้น ส่วนสมรรถนะการขับขี่หลายท่านก็คงได้ดูได้ชมมาหลายครั้งแล้วนะครับ มันก็เป็นรถ ครอบครัวที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ ขับไปไหนก็ได้ไปออกแคมป์ก็ได้ไปแบบ 7 ที่นั่งจริงๆเนี่ยมันก็สามารถไปได้ แล้ววันนี้เราได้ขับขึ้นดอยช้าง มันก็ยังไปได้แบบสบายๆ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นกังวลถือว่าตอบโจทย์นะครับ ใครที่อยากได้รถครอบครัวก็ถือว่าใช้ได้ Suzuki XL7 ก็เป็นรถที่ราคาเข้าถึงง่ายนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster นะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ